ครับผมก็สวัสดี กันเช้าๆนะครับ วันนี้ ก็เป็นอีกโรงเรือนหนึ่งนะครับ เป็นสายพันธุ์เทนชินะครับ เทนชินี่เราผสมไปก็สิบกว่าวันแล้วนะครับ ประมาณสิบห้าวันแล้วนะครับ บางลูกก็อาจจะยังไม่ถึงนะครับ ตอนนี้กำลังที่จะเริ่มแตกลายแล้วนะ เริ่มที่จะมี แตกลาย ผมจะแพนช้าๆนะ เห็นไหมฮะ ขาวๆเนี่ยนะฮะ เนี่ย เขาที่จะเริ่มที่จะแตกลายแล้ว ตอนนี้ยังนะครับ เนี่ย หนักนะครับ หนักอยู่นะครับ น่าจะโลแล้วมั้งครับ เนี่ย กำลังเริ่มแตกลายแล้วนะครับ ตัวนี้เทนชินะครับ อายุหลังผสมเกสรก็ประมาณสิบห้าวันนะครับ เห็นไหมครับ กำลังแตกลายแล้วนะครับ ส่วนลำต้นก็โอเคนะครับ ใบก็ใหญ่นะ เขียวสวยเลยนะ เป็นมันนะประกายเลยนะ ส่วนนี้จะเสมอกันนะครับ เขาจะติดลูกอ่า ไม่ค่อยพร้อมกันเท่าไหร่นะ อาจจะย้อนแสงนะครับ ฝั่งนี้จะเห็นชัดนะครับ เนี่ย นี่ลูกยังไม่ใหญ่นะครับ ยังไม่แตกลายเท่าไหร่ครับ เล็กๆก็มีนะฮะ เนี่ย เพราะว่าต้นกล้าเรามาไม่เท่ากันนะ เราเพาะต้นกล้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้สองต้นนะ มันมาทางเดียวกันนะ ฝั่งโน้นติดติดกันเลยนะครับ ให้ เพื่อนๆดูนะครับ ผมพยายามเดินช้าที่สุดแล้ว ช้าคนนี้เดี๋ยวล้มนะ อันนี้ต้นสวยนะครับ แต่ว่าลูกก็จะ เขาจะติดลูกค่อนข้างช้านะครับ อันนี้ไม่ใช่แตกลายนะครับ เป็นแผลนะครับ <laughs> เป็นแผลนะครับ อาจจะมืดๆนิดนึงนะ มันย้อนแสงนะครับในตอนเช้านะครับ ลูกใหญ่อยู่นะครับ ฝั่งนี้แดดจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับ เนี่ยอาจจะดูล่มๆมืดๆนะ เพราะใบใหญ่มากนะ ส่วนนี้นะครับ เพื่อนดูนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดใบเพิ่มอยู่นะครับ ดูค่อนข้างกลมนะ กลมเลยทีเดียวนะ ลูกยังอ่อนๆอยู่ก็มีนะครับ เพิ่งติดนะครับ เพิ่งขยายมานะอย่างเงี้ยยังเขียวๆอยู่เลยนะ จะไม่ค่อยเสมอกันนะครับ ตรงนี้สวยนะครับ ยาวๆหน่อยนะครับ ครับผม ก็คลิปนี้สั้นๆเนาะนะ สั้นๆเลยนะครับเนี่ย สูงมากนะครับ ตัดยอดไปแล้วนะครับ เอาสั้นๆเนาะนะครับขออนุญาตทำงานแล้วครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ ไม่ว่าดูคลิปหรือไม่ดูนะครับดูสั้นๆดูยาวๆก็ให้ให้มีความสุขนะครับสุขภาพ ดีทุกคนนะครับ ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวนะครับช่วงนี้โควิดครับผม ครับสวัสดีครับ